จากหน้า Home ของ Canva ที่เป็นเวอร์ชันของ Visual Suite สองจุดศูนย์ นะคะ ได้มีการอัปเดตในส่วนของ Template นะคะ เมื่อเราคลิกเข้าไปที่ Template ทางด้านเมนูซ้ายมือ ในส่วนของการใช้งานสำหรับตัวเลือก Template ที่เป็น Business นะคะ เมื่อเราคลิกเข้าไปเราจะเห็นมีสิ่งใหม่ขึ้นมานั่นก็คือตัว Multi-design set นั่นเอง หลังจากที่ Canva ออกตัว Visual Suite สองจุดศูนย์ แล้วก็มีการรวมงานต่างๆไว้ในไฟล์เดียวแบบ All in One Design นะคะ ก็ได้มีการเพิ่มตัว Template ซึ่งเป็น Multi-design set ซึ่งรวมทุกอย่างไว้ในเซตเดียวนะคะ ในหัวข้อเดียวกัน อันเนี้ยช่วยอำนวยความสะดวกให้กับคนที่ทำงานทางด้านธุรกิจไม่ว่าจะเป็นทีม Sale ทีม Marketing นะคะ หรือว่าทีม HR เองเนี่ย สามารถที่จะมีชิ้นงานซึ่งค้นจากเทมเพลตของ Canva เนี่ยได้ในหลากหลายรูปแบบเลยนะคะ ซึ่งรวมอยู่ในไฟล์เดียวนะคะ ก็มีทั้งแบบที่ให้ใช้ได้ฟรี แล้วก็แบบโปรนะคะ เราไปดูกันเลยนะคะ ในส่วนของ Multi-design set อย่างตอนนี้เราอยู่ในส่วนของ Business นะคะ พอเข้ามาที่ Multi-design set ก็จะมีให้เลือกทั้งเทมเพลตที่เป็นเซตของทีม Sale นะคะ ทีม Sale เราก็จะคลิกเลื่อนไปทางขวาเรื่อยๆนะคะว่าดูกันซิว่าเขามีตัวเซตเทมเพลตของเอกสารต่างๆเนี่ยรวมไปถึงงานดีไซน์โซเชียลมีเดียเนี่ยอะไรให้เราบ้างนะคะ หรือว่าในส่วนของฟรีแลนซ์นะคะ แคมเปญต่างๆเกี่ยวกับการทำงานร่วมกันของทีม มีเทมเพลตของ Marketing นะคะ อันนี้ก็ใช้ได้ฟรีเลย รวมไปถึงการที่จะทำทางด้านกลยุทธ์การตลาดต่างๆ ฟรีแลนซ์แคมเปญนะคะ Agency Creative Brief Set ในส่วนของงาน HR นะคะ ก็มีด้วยเช่นกัน ในการที่จะรวบรวมความคิดเห็นของทีม brainstorm กัน วันนี้เดี๋ยวเราจะลองใช้ตัวเซตนี้นะคะ ก็คือเซตของตัว Sale Handbook นะคะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ เมื่อเราคลิกเข้ามานะคะ เราจะเห็นคำอธิบายของเซตนี้ว่าเซตนี้ประกอบไปด้วย สาม ไอเทม มีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีทั้งตัวไวท์บอร์ดนะคะ ที่เอาไว้รวมระดมความคิดกันของทีม Sale แล้วก็มีในส่วนของ Doc นะคะ แล้วก็ Presentation นะคะ เราสามารถที่จะคลิก Customize this set เพื่อเข้าไปจัดการตัวเทมเพลตในเซตนี้ที่ประกอบไปด้วย สาม ส่วนงานนี้นะคะ หรือเมื่อเราเลื่อนลงมาข้างล่าง เขาก็จะแยกเซตเอาไว้ให้ หากว่าเราต้องการจะทำแบบแยกส่วน ในส่วนของ Whiteboard ในส่วนของ Doc แล้วก็ Presentation ก็สามารถที่จะคลิกโดยตรงจากตรงนี้ได้เลยนะคะ มีการแยกเซตไว้ให้ด้วย เดี๋ยวเราจะลองไปจัดการในส่วนของที่เป็นเซตที่เขารวมไว้ให้ แล้วก็คลิกที่ Customize this set ได้เลยค่ะ เมื่อเราคลิกเข้ามานะคะ ตัว Canva เนี่ยก็จะนำเราเข้ามายังเซตที่เขาได้รวมส่วนของ Whiteboard นะคะ อยู่ในหน้าแรกเราจะเห็นว่าสัญลักษณ์เนี่ยก็คือ Whiteboard อยู่ในหน้าแรกนะคะ จากนั้นหน้าต่อมานะคะ เพจที่สองก็จะเป็นไฟล์ Doc เราสังเกตไอคอนที่แสดงเอกสาร Doc ที่มุมซ้ายล่างนะคะ และถัดมานะคะ ในส่วนสุดท้ายก็คือจะตั้งแต่เพจสามนะคะ ไปจนถึงเพจที่ ยี่สิบสี่ นะคะ ก็จะเป็นข้อมูลในส่วนของ Presentation นะคะ ตามคำอธิบายที่อยู่ในส่วนของหน้าแรกตอนที่เรากดเข้ามาในเซตนี้นะคะ เราจะเห็นว่าการที่มีเทมเพลตแบบจัดจัดชุดไว้ให้เราเนี่ย มันจะมีความเชื่อมโยงกันของการใช้สี การใช้รูปแบบของเทมเพลตต่างๆนะคะ อันนี้ก็ทำให้เราสะดวกมากเลยที่จะเชื่อมโยงการทำงานของเรากับทีม โดยที่เขาเรียกว่ามีความเป็น consistency นะคะ ในการที่จะเชื่อมโยงงานแต่ละชิ้น แล้วก็การใช้สี การเลือกใช้เทมเพลตนะคะ อันนี้ก็เป็นประโยชน์มากๆเลยสำหรับคนที่อยู่ในภาคธุรกิจ การทำงานร่วมกันเป็นทีม ไม่ว่าจะเป็นทีม Sale ทีม Marketing หรือว่าทีมของ HR นะคะ ก็สามารถที่จะใช้งานได้ Canva เนี่ยออกแบบเป็นชุดเซตมาให้เนี่ยมีทั้งแบบที่เป็นแบบโปร แล้วก็แบบฟรีนะคะ ยังไงก็ลองมาทดลองใช้งานกันดูนะคะว่าสิ่งเนี้ยจะช่วยให้ทีมของเราเนี่ยทำงานได้ดีมากขึ้น ลดเวลาในการที่จะต้องมาเสียเวลาในการออกแบบแบบแยกไฟล์ หรือว่าทำให้เรามีประสิทธิภาพในการทำงานร่วมกันมากขึ้นยังไงนะคะ ถ้าหากว่าทดลองใช้แล้วเป็นยังไง อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้นะคะ เพื่อที่จะได้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ